ไลฟ์แล้วนะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ ฝากเปิดไฟตรงนี้ให้งอทีได้ไหม หน้ามันมืดอะ
ได้ ให้เปิดไฟที่ข้างหลังไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ สวัสดีค่ะ
เปิดมาจะได้สวย
โอเค สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากเช็คเสียงให้ครูทีว่าเสียงดังฟังชัดไหม สวัสดีคุณนรากร คุณพักขมล สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะคุณเงาะ คุณก้อย สวัสดีค่ะ คุณกนิกา เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีบ่ล่ะ <laughs> วันนี้จะมาแจกเทคนิค ให้เรามั่นใจในตัวเองอ่าเราจะทำยังไงให้เรามั่นใจในตัวของเรานะคะอ่าเสียงดังฟังชัดนะอ้าวโหคุณทีบอกว่าชัดมากครับโอเคขอบคุณมากสวัสดีพี่น้ำฝน สวัสดีคุณขวัญนะคะเอาละค่ะแชร์ได้แชร์ไปนะถ้าเรารู้จักเพื่อนคนไหนของเราที่มีลักษณะเป็น introvert introvert คืออะไร introvert คือเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวปิดตัวอ่าแล้วเราอยากที่จะให้คือครูต้องบอกงี้การที่เป็น introvert ไม่ใช่เรื่องผิดคนในโลกใบนี้ประสบความสำเร็จและเป็น introvert เยอะมากๆมากๆเลยนะคะไอน์สไตน์ก็เป็น introvert นะคะเอ่อ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เป็น introvert บิล เกตส์ก็เป็น introvert นะคะแต่เขาเหล่านี้ฝึกอะไรที่ทำให้เขามั่นใจในตัวเองคือครูต้องบอกงี้ว่าความมั่นใจมันมีแบบทั้ง inside out และ outside in นะคะความมั่นใจแบบ inside out เนี่ยมันเป็นความมันเป็นความมั่นใจที่ระยะยาวนะคะเป็นอะไรที่ทำแล้วใช้เวลากว่าจะสร้างขึ้นมาได้แต่ถ้าสร้างขึ้นมาได้แล้วอยู่ยาวนะกับอีกแบบหนึ่งที่ครูจะมาบอกเทคนิควันนี้คือเขาเรียก outside in นะคะ outside in เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำแล้วง่ายเร็วแต่ต้องใช้ความกล้าที่จะตัดสินใจลงมือทำนะอย่าง inside out คือเราจะมั่นใจในตัวเองอ่ะแชร์ให้ครูฟังหน่อยว่าเราจะมั่นใจในตัวเองได้มีวิธีอะไรบ้างอ่ะไหนลองแชร์มาสิแต่ละคนนะคะทีบอกว่าผมทำตามเป้าหมายสำเร็จแล้วนะหลังจากเรียนวันนั้นเย้ดีใจด้วยน่ารักมากนะคะนักเรียนคลาส Goal Setting ของครูแล้วก็จริงๆเรียนทีเรียนหลายคลาสกับครูด้วยอ่ะไหนลองแชร์ให้ครูฟังซิเรามีวิธีไหนที่มันจะสร้างความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกเออเราใช้วิธีอะไรบ้างนะคะ เอ่อ คุณ คุณก้อยบอกว่าเจ๋งนะคะ โอเค ตอนนี้สงสัยตัวหนังสือมันจะขึ้นช้าเนาะ ครูเนี่ยเป็นคนที่แบบปรูดปราดความปรูดปราดของครูเนี่ยครูก็จะไปเลยนะคะโดยที่จะไม่ได้อ่านนะคะ คุณไทนี่บอกบ้านหนูไฟดับเอาเหรอ โอเคคุณนกขอสมัครเป็นลูกศิษย์ยินดีเสมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิลาวันอ่ะยังไม่มีใครตอบเข้ามานะคะไม่แน่ใจโอเคมีละหนึ่งคนคุณทิพย์คุณทิพวรรณบอกว่าให้เราชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ คุณเอเจ คันคุณชดาหรือเปล่าถ้าคุณอ่านผิดขอโทษมั่นใจได้ถ้าเตรียมตัวดีอ่ะ ทำสิ่งที่ตัวเองชอบจะมั่นใจสูดลมหายใจลึกๆอันนี้ระวังนะจริงๆเนี่ยมันมีข้อเสียนะสูดลมหายใจลึกๆเดี๋ยวคุณจะบอกว่าเพราะอะไรถ้าคุณลืมบอกเตือนด้วยแล้วกัน ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ เราจะสร้างความมั่นใจนะคะความมั่นใจกับความภูมิใจเป็นคนละเรื่องกันนะความภูมิใจคือเอ่อความเคารพตัวเองอะไรต่างๆนานาแต่ความมั่นใจคือแปลว่าเฮ้ยให้ทำสิ่งนี้ฉันมั่นใจเลยเช่นสมมุติมีคนบอกว่าอ่ะคุณเงาะออกไป พูด เอ่อกล่าวขอบคุณคนนี้หน่อยอ่ะอุ้ยมั่นใจเลยเรื่องให้พูดเปิดงานพูดปิดงานอะไรต่างๆนานามันเป็นสิ่งที่เราถนัดแปลว่าอะไร ความสามารถที่จะสร้างความรู้สึกมั่นใจเกิดจากการทำสิ่งนั้นอะซ้ำๆนะคะอันนี้คือ inside out นะฉะนั้นคุณต้องใช้ระยะเวลาที่คุณจะมั่นใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณทำถูกไหมคะความมั่นใจแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำนั้นเราฝึกซ้ำแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้ลึกรู้จริงในสิ่งนั้นมีความชำนาญการมีการที่ได้ฝึกทำบ่อยๆอย่างที่ครูบอกนะคะ ความมั่นใจก็จะเกิดจากการสามารถจินตนาการก็ได้นึกถึงภาพวันที่เราทำมันสำเร็จต่างๆนานาอันนี้มันคือ inside out แต่วันนี้สิ่งที่ครูจะมาแชร์คือ outside in นะ outside in นะคะคือ การที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กายภาพของเราที่เป็นเจ้าของ space อ่าเป็นเจ้าของ space พูดถึงคำว่า space เนี่ยอ่ะถ้าพูดถึงในทางของละครเวที ละครเวทีเนี่ยเราถ้าใครเคยดูละครเวทีเราจะเห็นเลยว่าสมมุติว่าเขาจะให้ตัวละครนี้เด่น ใช่ไหมตัวละครอื่นจะทำตัวเล็กลงหรือตัวละครอื่นอาจจะหันหลังแล้วมีตัวเดียวที่เผชิญหน้ากับคนดูใช่ไหมสมมุติมีสองคนยืนอยู่หน้าเวทีคุยกันเนี่ยสมมุติว่าคนนี้เป็นคนเด่นนะแล้วคนนี้ก็คุยอยู่แล้วคนนี้กำลังจะต้องเดินออกจากซีนจะไม่เดินตัดหน้าคนเด่นจะเดินอ้อมหลังคนเด่นอ่านึกออกไหมคะการให้สเปซเนี่ยมันคือการให้ความหมายกับมนุษย์ แล้วมนุษย์เราอะตีความจากภาพ เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่เราจะตีความอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบเร็วที่สุด เร็วที่สุดแล้วเราก็จะตีความมันไปดังนั้นสิ่งที่เราหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยคำนึงถึงคือเรื่องของบุคลิกภาพ บุคลิกภาพที่มั่นใจบางคนบอกก็ต้องมาจากข้างในมั่นใจ วันนี้ข่าวดีที่ครูจะมาบอกคือเราสามารถใช้ข้างนอกให้มั่นใจเพื่อดึงข้างในให้มั่นใจได้ เพราะมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ proof ในสิ่งนี้มาแล้วว่าถ้าคุณปรับกายภาพข้างนอก ให้คุณเป็นคนใช้สเปซค่ะ คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบใช้สเปซเล็กๆ คือเรารู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่ของเรา อ่ะแล้วเราก็จะชอบเอามือของเราเนี่ยนะคะ มือเนี่ยค่ะเป็นตัวบ่งบอกถึงพลัง เวลาที่เราพูด hand gesture นะคะ มันคือตัวที่เราสามารถนำเสนอคนหรืออะไรต่างๆนานาได้ คุณไปสมัครงาน คุณไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วคุณเอามือซ่อนไปแบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าเขาจะไม่ไว้ใจคุณ เขาจะไม่รู้สึกเชื่อมั่นในตัวของคุณ ฉะนั้นห้าสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องใช้ space space แค่ไหน space ที่ดีของมนุษย์คือ ประมาณหนึ่งข้อศอกของเรานี่นะคะ ยืดไปข้างหน้าแบบนี้ ข้างๆ ข้างๆ และก็ข้างหลัง นี่คือ space ของเรา นั่นแปลว่าในขณะที่พูดอ่ะสมมติเดี๋ยวครูง้อยืนนะคะ หัว หัวพูดเนี่ยครูง้อก็จะเอามือของครูง้อออกมาใน space นะคะครูง้อโน้มตัวไปหาคนครูง้อสบายกับ space ต่างๆ คนที่สามารถใช้ space ได้อย่างเต็มที่ ร่างกายของเขาใช้กับ space ได้อย่างเต็มที่แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่มีความกลัว แปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่า คือครูต้องบอกงี้ ไม่ใช่แปลว่าคนมั่นใจในชีวิตนี้เขาจะไม่กลัวอะไรเลย ผีเผลอไม่กลัวอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะ คนที่มั่นใจในตัวเอง เขาจะไม่กลัวอะไรเล็กๆน้อยๆ เขาจะไม่คิดเล็กคิดน้อย อ่ะ พอเขาไม่คิดเล็กคิดน้อย สมมติเขาไปเจอ เอ่อ ไปสัมภาษณ์งาน เขาก็จะไม่คิดว่าเขาจะชอบเราไหม เขาจะไม่คิดเลย เขาจะชัดเจนในเป้าหมายว่า เฮ้ย เรามาเพื่ออะไร หนูอยากให้อะไร พอทันทีที่ inner เขาดีเนี่ย กายภาพเขาก็จะออกไปด้วย เห็นไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนเหล่านี้จะ own space คือเป็นเจ้าของ space ในที่ที่เขาอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนขี้กลัวหรือบุคลิกภาพไม่ดีเนี่ย มักจะใช้กายภาพที่เป็นกายภาพปิด ซ่อนมือ ซ่อนเอามือเก็บในกระเป๋ากางเกง เอาไว้ข้างหลังนะคะ คือเก็บหมด เก็บสองแขนนะคะ นั่งก็จะนั่งตัวเล็กๆ ห่อๆ เอามือไปรวมกันไว้ที่หว่างขา แล้วก็นั่งให้เล็กที่สุดตัวห่อ อันเนี้ยค่ะ มันคือลักษณะของ psychology ของการไม่ปลอดภัย เขาคนที่ไม่ปลอดภัยทำไมจะต้องเอามือมาไว้แบบนี้ อย่างเวลาครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ นะคะ คนที่เวลาพูดแล้วเสียบุคลิกคือเวลาพูดแล้วยืนแล้วแขนหนีบอ่ะเป็นแบบเนี้ย ลองดูนะ สมมติครูเงาะพูดเงี้ยแล้วก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูเงาะก็จะมาบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมคะ พอแขนหนีบมันคือ psychology หรือจิตวิทยาที่กำลังจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะอะไรคะ เพราะในมนุษย์เราส่วนกลางลำตัวเนี้ยที่ตรงเนี้ยมันมีอะไร มันมีอวัยวะภายในไง ทีเนี้ยอาการที่เราเอามือมาเอาไว้อย่างนี้คือเรากำลังปกป้อง คือคุณต้องเข้าใจนะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ถูกวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคถ้ำ พอเรามาตั้งแต่ยุคถ้ำเนี่ยเรา กลัวที่สุดคือคือกลัวตายถูกไหมกลัวคนมาเสือมากัดมากินฉะนั้นลองนึกถึงสิเวลาที่เราอะค่ะเกิดความหวาดกลัวเราจะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ เอ้ยเฮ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 ้ยถูกไหมคะนี่มันคืออาการปกป้อง เครื่องในของเรากายภาพของเราเวลาเราเศร้าเราก็จะแบบกอดตัวเองร้องไห้แบบนี้ถูกไหมคะนี่คือการปกป้องข้างในมันเป็น psychology ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเจอ ที่ที่มันแบบคนใหม่ๆนะคะแล้วคุณปกป้องตัวเอง อันเนี้ยไม่คุณคงไม่ได้คิดว่าใครจะมากินตับคุณหรอกแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือการที่จิตของคุณรู้สึกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย แล้วคุณรู้ไหมว่าการที่คุณคิดว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยแปลว่าคุณตีความว่าคนเหล่านี้อันตราย คนที่คิดลบเป็นใครกันแน่ เรา ถูกไหมคะคนที่คิดกับคนอื่นไม่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเลยเราแต่มันทำแบบเราคิดไม่ทันหรอกมันมาจากสัญชาตญาณงั้นพอเราไปเจอที่ใหม่ๆเราจะปกป้องตัวเองเราจะนั่งอย่างเงี้ยเราจะปิดตัวเองแล้วถ้าปิดตัวเองที่ที่บ่อยที่สุดของมนุษย์คืออะไรยุคนี้ เล่นโทรศัพท์ นี่ฮะเห็นไหมคะทุกอย่างมันรวมเข้ามาอยู่ตรงนี้หมดเลยมันปิดหมดเลยอ่ะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ครูเงาะกำลังจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเบื้องต้น ของการที่จะทำให้เรามั่นใจตัวเองลองฝึกฝึกในการใช้สเปซใช้มือใช้ไม้ทุกครั้งสมมติคุณจะไปพูดอะไรกับใครให้เขาเห็นมือคุณจะวางมือสัมภาษณ์งานก็เอามือวางไว้บนโต๊ะแล้วก็พูดเห็นไหมฮะพูดเสร็จแล้วก็เอามือของเรากลับมาวางไว้บนโต๊ะได้แล้วเราก็พูดใหม่การโชว์มือมันบอกบ่งบอกถึงความจริงใจความมั่นใจความน่าเชื่อถือ แล้วคุณรู้ไหมคะว่ามันมีงานวิจัยนะงานวิจัยเนี่ยเขาเอาคนเนี่ยไปยืนเท้าเอวแบบเนี้ย นะคะยืนเท้าสะเอวอย่างนี้เป็นเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น ในห้านาทีนั้นทำให้ฮอร์โมนอะไรหลั่งรู้ไหมเทสโทสเตอโรนแม้ผู้หญิงที่มีเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยที่อยู่ในตัวเองน้อยผู้หญิงเนี่ยมีน้อยกว่าผู้ชายเขาบอกว่าผู้หญิงผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะคะมีเทสโทสเตอโรนเนี่ยมากกว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ถึง เจ็ดถึงแปด เท่าด้วยกัน เจ็ดถึงแปด เท่าเลยนะคะผู้ชายมีมากกว่าผู้หญิง การที่ผู้หญิงนะคะหรือเทสโทสเตอโรนมันคือเป็นฮอร์โมนช่วยในเรื่องอะไรบ้างมุ่งมั่น get the goal คือแบบ achieve goal พุ่งพลังเห็นไหมคะมันคือมันคือ moment ของความมั่นใจนั้นเมื่อไหร่คนที่มันแบบคึกมั่นใจมีพลังเทสโทสเตอโรนมันจะพุ่งอ่าทีนี้พอเราเรากลัวปุ๊บเราสั่งให้เทสโทสเตอโรนของเราพุ่งเลยเราจับเอวเราเลย หายใจเนี่ยเห็นไหมมันคือการใช้ space นะกล้าที่จะยืนมาเลยฉันเปิดได้ยืนเปิดอย่างนี้ได้เท้าเอวก็ได้ฉันไม่มีอะไรต้องปกป้องทุกอย่างปลอดภัยหมดนึกออกไหมคะฉะนั้นทันทีที่เราทำแบบนั้นนะคะสิ่งที่ตามมาคือเทสโทสเตอโรนจะหลั่งและจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น โอเคไหมแล้วเขาเคยเอาคนเหล่านี้ไปทำการเปรียบเทียบนะคะคนหนึ่งคนไปสัมภาษณ์งานปิดแบบนี้กับอีกคนหนึ่งเปิดแบบนี้คนที่ได้รับเลือกมากที่สุดคือคนที่กายภาพเปิดและที่สำคัญนะคะคนที่กายภาพเปิดเองเมื่อออกจากห้องสัมภาษณ์ก็มาให้ คำตอบกับพวกนักวิจัยว่าเขารู้สึกเขาเองเขาก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เรามั่นใจก่อนให้เราใช้กายภาพทำให้เรามั่นใจก่อนได้นะคะเวลาที่เราไปเจอคุยกับใครสมมุติว่าเราครูเงาะนั่งอย่างเงี้ยสมมุติมีมีเก้าอี้เท้าแขนอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เราจะนั่งอย่างนี้ครูเงาะอาจจะนั่งอย่างนี้ก็ได้ไขว่ห้างก็ได้ไม่ผิดมือข้างหนึ่งครูอาจจะปิดแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิดอล่างฉ่างแต่ข้างหนึ่งของครูเปิดไว้เห็นไหมอ่าทำให้ body language ของครูเนี่ยมันได้เปิดออก คุณคะ ทุกอย่างที่เราปรากฏตัวออกไปในโลกนะทุกคนตีความเราหมดนะ ทุกคนตีความเราหมด อย่าไปคิดว่าแบบเอ้ยอยากให้เขาตัดสินเราจากภายนอกมันคือสัญชาตญาณเขาก็ไม่ได้อยากตัดสินเราด้วยภายนอกหรอกแต่มันเป็นสัญชาตญาณที่มันเห็นภายนอกปุ๊บแล้วมันตัดสินทันทีถูกป่ะฉะนั้นนะคะทุกอย่างอะแม้กระทั่งเสื้อผ้าของครูเงาะเนี่ย ครูเงาะออกจากบ้านอะลองดูนะวันนี้ครูเงาะมีมีคิวทำหลายอย่างมากเลยมีทั้งสอนทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการกึ่งทางการมีหลายเรื่องมากเลยครูเงาะเลือกใส่สูทเห็นไหมใส่สูทเพื่อแสดงความเป็นทางการถูกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันครูถกแขนขึ้นมาเพื่อแสดงความเข้าถึงง่ายถูกป่ะครูใส่ข้างใน ที่เป็นลายลูกไม้สีออกชมพูม่วงเพื่ออะไรเพื่อเบรกความเป็นสูทที่มันมีความเป็นผู้ชายเยอะครูเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งถูกไหมคะครูมีเทสโทสเตอโรนค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดครูยิ่งใส่สูท แต่งตัวแมนมากๆเนี่ยมันจะดูแบบแรงมันจะรู้มันจะดูพุ่งมากครูก็เลยเบรกด้วยความหวานใส่ตุ้มหู แต่งหน้าออกโทนสีชมพูเพื่อเบรก ตัวของเราให้มันเกิด balance อะนั้นทุกอย่างอะดูกางเกงครู กางเกงครูวันนี้ที่ครูใส่ไปมองไม่เห็นแน่เลยอะ อ่ะขอโทษนะคะทุกคนค่ะถ้าครูจะยกขาขึ้นมา กางเกงครูค่ะเป็นขาบานนะคะ cutting ที่มันเป็นขาบานแปลว่าอะไรอ่า cutting ที่เป็นขาบานมันกำลังจะบอก psychology อะไรกับคนมันกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเราเราสนุกสนุกเรา chill เราเราชอบแต่งตัวเราสนุกกับการแต่งตัวนะเราไม่ได้ cutting เป็นแบบแบบแผนถ้าครูเงาะแต่งสูทแบบนี้แล้วแต่ง cutting แบบแผนคนก็จะตีความเลยว่า professional แต่มันจะเป็น professional อย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับเราค่ะการแต่งตัวมันมันเล่าเรื่อง สิ่งที่ไม่ได้พูดอ่ะ มันออกเสียงดังกว่าสิ่งที่เราพูดนะคะ ฟังดีๆนะคะ สิ่งที่เราไม่ได้พูดหรือ non verbal เนี่ยค่ะ มันออกเสียงและมีพลังในการสื่อสารมากกว่าสิ่งที่เราพูดนะคะ ฉะนั้นนะคะพอเราต้องการสื่อสารกับโลก เฮ้ย เราต้องการสื่อสารอะไร เราก็ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะ อย่างในคลาส outstanding personality class เกี่ยวกับบุคลิกภาพ ครูจะให้ทุกคนเนี่ยถามตัวเองเลย เฮ้ย คุณต้องการให้โลก perceive หรือ หรือรับรู้ความเป็นคุณยังไง ใช่ไหมคะ อย่างครูเนี้ยครูก็ตอบตัวเองอย่างชัดเจน เฮ้ย เราต้องการให้โลกเห็นเราว่า professional real fun professional real fun ใช่ไหมคะนั้นถ้าเกิดครูบอกว่า professional และถ้าเกิดครูใส่เสื้อยืด กางเกงยีนขาดขาด มันก็จะทำให้ perception แรกของคนไม่ได้ตีความว่าเรา professional ถ้าคนไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนะคะคนบางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ไม่เห็นเกี่ยวเลย เออเคยเห็นพี่เก้งเจ้าของ จี ดี เอช ไหมเออพี่เก้งเนี่ยเสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกง baggy ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยทำไมพี่เก้งยังใส่ได้ ก็เขา earn the right แล้ว ก็เขาพาตัวเอง success ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้พี่เก้งก็ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด เขาประสบความสำเร็จจนลายเซ็นของเขามันชัดเจนแล้ว แล้วเขาก็เลือกที่จะใส่ชุดนี้ แต่ถามว่าเขาใส่แบบบังเอิญหรือเปล่า การใส่เสื้อขาวทุกวันกางเกง baggy สีแบบกากีของแกทุกวันเนี่ย ไม่นะนี่คือเลือกนะ มันคือการบอกว่าฉันเป็นคนสบายสบายแต่เรียบง่ายแบบมีสไตล์ตามสไตล์ จี ดี เอช เห็นไหมคะ ทุกอย่างคือการสื่อสารหมด ฉะนั้นเวลาที่เราจะนำเสนอตัวเองเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน เรามาเราต้องการอะไร คนบางคนนะคะ อย่างมาเรียนในคลาส เอ็ม ซี กับครูต้องการเป็นพิธีกร อยากให้คน perceive คุณว่าอะไร เอออยากให้คนเห็นว่าหนูเป็นคนที่แบบ professional ค่ะ จริงจังค่ะ น่าเชื่อถือค่ะ แต่ชุดที่ใส่มาค่ะ โบใหญ่ค่ะ ระบายค่ะ ลายการ์ตูนค่ะ โอ้ยกว่าเขาจะไปเชื่อว่าเราน่าเชื่อถือนี่เขาใช้เวลา เขาจะมองว่าเราเป็นคนสนุก เป็นคนแบบผู้หญิงผู้หญิง เป็นคนน่ารักน่ารัก เขาจะมองแบบนั้นก่อน คุณต้องใช้กำลังและเวลามากกว่าเดิม ในการอธิบายตัวตนของคุณ ฉะนั้นเวลาที่เราเอาตัวเองนำเสนอออกไป กับการที่เราเป็นข้างในเนี่ยมันต้องผสานกันเป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นแต่ต้องอยู่บนฐานของความเป็นตัวของตัวเองฉะนั้นไม่ใช่ว่าครูเงาะจะอยากจะดูมั่นใจแต่ว่าข้างในของเราเรามีความสนุกเรามีความตลกโปกฮาเรามีความเป็นผู้ชายอยู่ในตัวเรา จะให้เราไปแต่ง lady อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ จะให้เราไปแต่งแบบผู้ชายอย่างเดียวเราก็มีความหวานนะเราก็มีความเป็นผู้หญิงนะเราก็ดึงความเป็นผู้หญิงไว้บ้าง ถูกไหมคะ กางเกงจะให้ไปตัดแบบโอ้โหเป๊ะมากครูก็ทำเป็นขามงขาม้าอะไรของครูไป เพื่อเป็นการบ่งบอก character ของครูและ support ในสถานที่ที่เราไป ซึ่งครูไม่ได้แต่งนี้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสถานที่ถูกไหมคะ กาละและเทศะ เฮ้ย เราไปสอนเราแต่งตัวแบบนี้ แต่ถ้าครูไปทะเลครูจะแต่งนี้ไหม professional but fun ไหมจำเป็นไหม ไม่จำเป็นถูกไหม ถ้าครูจะไปทะเลครูอยากได้ feel สนุกสบาย chill พักผ่อนครูก็เสื้อยืดกางเกงเอ่อกางเกงเลอะไรของครูไปตามเรื่องตามราวแต่ครูชอบความเก๋อ่าครูก็อาจจะเป็นกางเกงเลที่มีสไตล์ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการที่เราพาตัวเองออกไปให้โลกเห็นเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณต้องคิดก่อน คุณต้องรู้ว่าการสื่อสารไม่ใช่เรื่องของการพูดเพียงอย่างเดียวนะ มันคือทุกอย่างที่เรานำเสนอท่าทางเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเอ่อถ้าสมมุติว่าใคร ถ้าใครมีเวลาที่จะมาเรียน เดี๋ยวนะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ โอเคหุยตกใจ อะไรรู้ป่ะ มันมีหน้าคนหนึ่งคน ค้างอยู่
ใครอ่ะ
ในกระจกข้างหลังครู
พี่เหรอ
ไม่ใช่ เป็นภาพของคนที่ตามเราอยู่เนี่ยแหละ เป็นภาพโปรไฟล์แล้วนิ่งอยู่นานมากเลยครูก็แบบ คุณพระใครอะเป็นคนที่ฟังครูอยู่นี่เองนะคะ อ่ะ กลับมาค่ะ คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภานี้ ครูสอนคลาส Outstanding Personality ถ้าเกิดใครว่างครูอยากให้มาเรียนมากๆ เพราะว่าในวันแรกครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ ทุกอย่างท่าทางแบบไหนที่จะมีเสน่ห์ ท่าทางแบบไหนที่จะเป็นท่าทางของผู้นำ ท่าทางแบบไหนที่จะทำให้คนดูน่าเชื่อถือ รู้สึกน่าเชื่อถือในตัวเรา สอนทั้งการพูด การ on stage ทำยังไงที่เราจะไม่ตื่นเวที ลดความตื่นเต้นประหม่า แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือสอนเรื่องของทักษะการเข้าสังคม เราจะเข้าสังคมพูดเปิดยังไง ไปเจอคนนั่งเจือนใส่กัน เธอเจือนไหม ฉันเจือน ฉันก็เจือน เธอก็เจือนอย่างเงี้ย พูดแล้วปิดประโยคไม่ได้ หรือสมมุติเวลาคุณไปเจอผู้ใหญ่หรือออกเดท คุณอยากจะคุยบทสนทนาที่ลึกซึ้ง คุณไม่รู้จะคุยอะไรที่มันจะพาให้เรา deep ลงไป คือเราไม่รู้จะสร้างบทสนทนาอย่างไรนะคะ ก็จะอยู่ในคลาสนี้ ส่วนวันที่สองจะมีสไตลิสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น hair stylist เสื้อผ้าหน้าผมมาหมดเลย โดยเฉพาะสไตลิสต์คือครูเกต ครูเกตเนี่ยเป็นแฟชั่นอดีต fashion editor ของ Marie Claire ตอนนี้ก็ดูกองบกให้กับไทยรัฐเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ทีนี้ครูเกตเนี่ยเขาก็จบด้านนี้มาโดยตรง เขาจะมีแบบสอบถามที่จะให้เราทุกคนนะคะกรอกเลยว่า เฮ้ย เราอยากให้โลกเห็นเราเป็นแบบไหน แล้วพอทำออกมาแล้วค่ะ มันจะบอกเลยว่าคุณเป็นสไตล์ไหน มันจะมีสไตล์แบบโรแมนติก มีสไตล์สปอร์ต มีสไตล์ professional มีสไตล์แบบเอ่อ dramatic คือมันจะมีหลายสไตล์มาก แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเรามีสไตล์แบบไหน แล้วเราจะหยิบจับออกมาเพื่อผสม เพื่อให้บุคลิกของเราเวลาไปทำงาน มันตอบโจทย์เป้าหมายที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเรา ตอบโจทย์สถานที่ที่มันเป็นที่ที่เราต้องการไปแล้วได้อะไรบางอย่าง ให้ประสบความสำเร็จมาใช่ไหมคะ ก็จะได้ปรับลุคนะคะ ปรับเสื้อผ้าหน้าผมมีหลายคนหลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ย คือเปลี่ยนลุคแบบชนิดลืมไปเลยว่าเคยเป็นแบบไหนมา ครูอยากให้มาเจอกันในคลาสนี้มาเป็นคลาสที่แบบ success มากนักเรียนเนี่ย before after นะ เดี๋ยวไปหาดูได้เลยในในเพจครู before after นี่คือชัดเจนมากนะบางคนเนี่ยจากพูดแบบยืนบนเวทียืนไม่ได้เลย กลายเป็นว่าใช้ body language ได้อย่างถูกต้องแล้วกลายเป็นว่าเขามั่นใจมากขึ้น ตอนนี้หลายคน turn ตัวเองไปเป็น วิทยากรนะคะเอาสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ก็ไปสอนเพราะว่าตัวเองก็มั่นใจมากขึ้นนะคะก็ถ้าเกิดใครว่างก็มาเจอใครไม่ว่างก็เรียนออนไลน์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าครูก็ทำคลาส Outstanding Personality เป็นออนไลน์ด้วยนะคะ แต่อยากให้มาเจอกันมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ฝึก เราจะมีเวทีเราจะมีห้อง มีให้คุณครูที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ casting นะคะคุณครู acting ของโรงเรียนเราเนี่ยที่เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้ง casting เนี่ยมาช่วยโค้ชเราตอนเราถ่ายรูปโปรไฟล์เพื่อหามุมหน้าว่าเฮ้ยมุมหน้าไหนที่ work สำหรับเรานะมุมไหนยิ้มแบบไหนที่แบบมันจะนำ character ของเราออกมาได้มากที่สุดนะจ๊ะ อ่า ไทนี่บอกอยู่ต่างจังหวัดก็เป็นออนไลน์ไปได้ค่ะ เป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเรียนได้ไหมเรียนได้สิคะ ยิ่งคุณเป็น แม่ค้า แล้วคุณต้องนำเสนอต่อหน้ากล้อง การสร้าง character ตัวตนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากยุคนี้เป็นยุคของ micro influencer นะคะ เป็นยุคของคนที่เป็นคนธรรมดาที่เป็นตัวของตัวเองนำเสนอบนความกล้าพูดกล้าแสดงออกของเราเนี่ยนะคะ ในคลาสนี้ครูจะไม่ได้ลงไปใน detail ว่าเเราจะพูดเรียงเรื่องเรื่องจากอะไรก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับคลาส presentation นะคะคลาส storytelling การเล่าเรื่องการนำเสนอแต่คลาสนี้เราจะเน้นเรื่องกายภาพเลยบุคลิกภาพเลย จิตวิทยาเชิงกายภาพว่าท่าทางแบบไหนที่ทำให้คนเชื่อมั่นในตัวเราท่าทางแบบไหนน้ำเสียงแบบไหนที่ทำให้คนอยากฟังเราอ่านะคะ โอเค เอาละค่ะ
ติดเรื่องหายใจลึกๆป่ะคะที่ครูจะพูดเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้ขอบคุณพี่ดาวมากพี่ดาวบอกว่าเมื่อกี้มีคนหนึ่งพูดบอกว่าถ้าอยากหายตื่นเต้นเออโทษถ้าอยากมั่นใจให้หายใจเข้าลึกๆตรงนี้ให้ระวังเพราะ เวลาเราหายใจเข้าลึกๆอะค่ะ อย่างเงี้ยแล้วเวลาคนที่ตื่นเต้น สมองอะมันจะสั่งให้เก็บออกซิเจน ถูกไหมคะเวลาคนเรากลัวมันจะต้องมีออกซิเจนเพื่อหนีอ่ะถูกป่ะแล้วเวลาคุณหายใจเข้าลึกๆแนวโน้มคืออะไรรู้ป่ะคุณจะกลั้นลม คุณยิ่งพอคุณหายใจเข้าลึก แล้วพอพูดปุ๊บคุณจะไม่ยอมผ่อนลมออกเพราะว่าข้างในคุณมีความกลัวอยู่มันจะกลายเป็นว่าทำให้เสียงของคุณสั่นเช่น สวัสดีค่ะชื่อครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตค่ะวันนี้นะคะครูเงาะจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดแล้วก็การบุคลิกภาพอะค่ะ นึกออกว่ามันจะสะบัดอย่างนี้เลย แล้วที่สำคัญปอดของเราพอมันขยายแล้วมันไม่เอาออกเนี่ย บางคนนะหายใจเข้าลึกๆเนี่ยไปบีบหัวใจอีกตายทีนี้ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมนะจริงๆแล้วอยากให้มั่นใจมันคือ relax ค่ะอ่าแต่ไม่อ่อนทิ้ง relax แต่ firm มันมันคือศิลปะเลยอ่ะมันคือหยินหยางมันคือ paradox คือขั้วตรงข้ามที่ต้องการกันและกัน แข็งยังไงไม่ให้แกร่งเกิน อ่อนยังไงไม่ให้ย้วยเกิน มันจะต้อง relax และผ่อนคลาย จริงๆแล้วมันมาจาก psychology ที่เราสบายอะค่ะพอเราไม่ได้คิดว่าคนนั้นจะคิดไม่ดีกับเรา เราไม่ได้กลัวว่าเราจะถูกปฏิเสธ เราก็แค่เดินทางไปคุยกับคน เราก็จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะไม่มีอะไรต้องกลัวก็ไม่มีอะไรต้องมาปิดบัง พอไม่มีอะไรต้องปิดบัง เราก็เป็นอิสระและใช้พื้นที่ได้ ก็จะทำให้เราดูมั่นใจขึ้นมานั่นเองนะคะ โอเค เอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างถ้าไปเรียนนะคะ ก็ จริงๆแล้วต้องสมัครเข้ามาใน ไลน์ แอดของครูเงาะนะคะแอดแล้วก็ เค อาร์ ยู ขีดกลาง เอ็น จี โอ อาร์ นะคะมันจะมีเดี๋ยวเขาจะ brief ให้ว่าเตรียมอะไรมาบ้าง วันแรกต้องใส่รองเท้าผ้าใบมา เตรียมรองเท้าส้นสูงมา ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายรองเท้าหนังมานะคะ วันที่สองให้เตรียมเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าทำงานของเราเนี่ยที่อยากให้โลกเห็นเราเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครเป็นยูนิฟอร์มไม่จำเป็น ถ้าเป็นยูนิฟอร์มให้เอาเป็นเสื้อผ้า ชุดไปเที่ยวที่อยากให้คนเห็น character เรามานะคะครูเกตเขาก็จะมาช่วย arrange ให้กับสิ่งที่เรามีไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ให้มันฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์แต่งหน้าทำผมเท่าที่มีเท่าที่มีนะคะมาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอันเนี้ยทีมงานของครูก็จะบอกรายละเอียดลงไปนะคะ อันนี้ครูรับจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่า เนื่องจากครูต้องการเจาะลงไปทีละคน ทุกคนจะต้องได้ฝึกเองหมดเลย ทุกคนจะต้องได้ถ่ายรูปมีโปรไฟล์ของตัวเองทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราจึงรับจำนวนจำกัดนะคะ โอเค วันที่ สิบสาม สิบสี่ ค่ะ วันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภานี้นะคะ เรียนกันแบบสนุกสนานมากบอกเลยคลาสนี้ฮามาก โอเค มีคำถามเขาบอกว่าเราจะดูมีคลาสยังไงโดยไม่ต้องประโคมแบรนด์เนมครูต้องบอกนี้ก่อนนะคะ โทษนะคะ ให้ดูนะคะ กางเกงครูตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงมือสองค่ะ เออ เป็นกางเกงวินเทจค่ะ ตัวละสองร้อยบาทร้อยกว่าบาทค่ะ เราจะดู high class อย่างไร high class มันอยู่ที่ใจกับสมองค่ะ ถ้าเรารู้จริง ถ้าเรามีมีมารยาทนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่พูดในสิ่งที่ทำให้คนอื่นสนใจ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวครูมาไลฟ์บอกเองว่า ถ้าเข้าไปอยู่ในสังคมแล้วเราจะพูดอะไรให้คนสนใจเราเราต้องพูดยังไงเออเดี๋ยวรอบหน้าประเด็นนี้น่าสนใจมากนะคะ การแต่งตัวให้เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะและเสื้อผ้าบ่งบอกถึงความเป็นเรานะคะและมารยาทสำคัญมากค่ะมารยาทคือสิ่งที่บอกคลาสของคนนะคะ คำว่าคลาสในที่นี้ครูไม่อยากให้แยกว่ารวยจน มันคือ คุณสมบัติของคนดีอะค่ะเออครูใช้คำนี้แล้วกันนะคะ โอเค แม้ถ้าเกิดสมมติครูแต่งตัวดีมากเลยแต่ครูพูดจาแบบไอ้มึงไอ้ไอ้อย่างนั้นอย่างนี้หยาบคายหยาบคายหรือเอ่อกับผิดที่ผิดเวลาไปหยาบคายหยาบคายกับเพื่อนก็อาจจะพอไหวใช่ไหมแต่ไปหยาบคายกับผิดที่ผิดเวลาหรือครูแต่งตัวแบบดีมากเลยแล้วก็ถุยน้ำลายลงพื้นเอ่อใครเขาคุยกันอยู่ก็เอ้ยยังไงนะคะยังไงนะคะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องสืบคลาสเลยค่ะถูกว่า นะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ครูไลฟ์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวครูจะต้องมีสอนอีกสิบนาทีนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะอยากน่ารักแบบยาย่าค่ะครู ค่ะครูก็อยากน่ารักแบบยาย่าจงเป็นตัวเองค่ะนี่คือบุคลิกที่ดีที่สุดค่ะบ๊ายบาย